วัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nonnoi นะ อยู่กับเกม The Ragnarok กันเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาถึงการจัด tier ส่วนของรองเท้ากันแล้วนะครับ การ์ดรองเท้ามีให้เลือกไม่เยอะมากนะครับ ใบแรกก็คือการ์ดไข่หมุนนะครับ ผลของ เอส พี Potion เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาวเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์มันมันให้แค่ เอส พี อย่างเดียวนะเพราะนั้นผมจะให้เป็น tier D นะครับการ์ดแรกเกอร์ครับการ์ดเป็ดป่วยของเรานะครับ strength บวกหนึ่ง VIT บวกหนึ่งครับที่ เจ็ด ดาวได้ strength บวกแปด VIT บวกแปดเออในส่วนของรองเท้าเนี่ยการ์ดเพิ่ม stat เนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันอาจจะไม่ได้สำคัญมากนะ จะให้เป็น tier D แล้วกันนะครับ การ์ดไวโรส agi บวกหนึ่งที่ เจ็ด ดาวเนี่ยได้เป็น agi บวกแปดเมื่อสวมใส่โดยอาชีพโจรเนี่ยจะได้ Perfect Dodge บวกอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์เนาะก็ขอไว้เป็น tier D แล้วกัน การ์ดเมลทิฟบัก agi บวกหนึ่งครับ เจ็ด ดาวได้ agi บวกแปดก็พอๆกับไวโรสเลยเนาะไปอยู่ด้วยกันเลย tier D ครับ การ์ดซอมบี้ครับ เอช พี Potion ฟื้นฟูบวก สองเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาวเนี่ยจะได้บวกเป็น สิบเปอร์เซ็นต์นะใบนี้นี่ดีมากนะครับ อย่ามองข้ามเอาไว้สำหรับตีบอสปั๊มเลือดให้แรงนะครับ ถ้าเราไม่ตายนะเราก็สามารถที่จะฆ่าบอสได้ ผมให้เป็น tier S เลยนะ ควรที่จะทำนะครับ การ์ดเวลิส Max เอช พี บวก ศูนย์จุดหนึ่ง เอส พี บวก ศูนย์จุดสอง ถ้าอัพ เจ็ด ดาว Max เอช พี บวก ศูนย์จุดห้า น้อยมาก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกเลือดประมาณ ห้าหกร้อย ก็เป็น tier D เลย การ์ดมาทายครับ agi บวกหนึ่ง Max เอช พี บวก ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพ เจ็ด ดาวก็ agi บวกแปด แล้วก็ได้เลือดอีก ศูนย์จุดสาม ไม่ถึงพันนะ ไป tier D ครับ ต่อไปครับการ์ดชอนชอนครับ agi บวกหนึ่งฟรีบวกหนึ่งครับรองเท้านี้การ์ดบวก agi เยอะนะเนี่ย ถ้าทำเจ็ดดาวได้ agi บวกแปดฟรีบวกแปดเป็น tier D แล้วกันเนาะหรือเราจะเอา agi เป็น tier C อย่างนี้แล้วกัน stat ที่ดีสำหรับสาย เอ ดี แอล ก็คือ agi เนาะการ์ดเมกาลิก M Defense บวกสอง เจ็ดดาว M Defense บวกสิบสี่ นะ น้อยมากเอาไว้ tier D ครับ ต่อมานี่การ์ดพระเอกของเราครับ Merman ครับ เอช พี Potion ฟื้นฟูบวก สองเปอร์เซ็นต์ เอส พี Potion ฟื้นฟูบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ถ้าอัพห้าดาวเนี่ยได้อย่างละบวก สิบเปอร์เซ็นต์เลย เกมนี้เนี่ยความแรงของการปั๊มเลือดเนี่ยสำคัญมากนะครับ ทั้ง Merman แล้วก็ซอมบี้เนี่ยสามารถใส่ได้ สอง ใบทั้งคู่เลย ถ้าใส่อย่างละ สอง ก็กินไป สี่ สล็อตแล้วเนาะ ต่อมาครับโซฮีครับ Max เอส พี บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ เอส พี Potion ฟื้นคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ เจ็ด ดาวก็ได้ เอส พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Potion เอส พี แรงขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ถ้าจะใช้โซฮีหรือไข่หมุนนะ ผมว่าไปใช้ Merman ดีกว่า การ์ดซอมบี้ Prisoner ครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับจากการกำจัดเผ่า Undead เพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะแล้วก็โบนัส damage ต่อเผ่า Undead บวก ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาวก็จะตี Undead แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ได้ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะ ให้เป็น tier S เลยนะครับ อืม หรือ tier A ดี บางคนก็ไม่ได้ตีเผ่า Undead เป็นหลักเนาะอ่ะเป็น tier A แล้วกัน Skeleton General ครับ อี เอ็กซ์ พี ที่ได้รับเผ่าแมลงบวก ห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่ม damage ต่อเผ่าแมลงอีก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับที่ ห้า ดาวเนี่ยตีเผ่าแมลงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เป็น tier A แล้วกันอะแต่จริงๆทั้งสองใบเนี้ยมันตีบอสได้แรงขึ้นด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Drake Dark Lord ป่ะ Dark Lord เป็น Undead ป่ะ น่าจะใช่นะครับ แล้วก็เผ่าแมลงก็มีอะไรมั้งมายา แมงทอง อะไรพวกนี้ Cat O Nine Tail ครับ M Defense บวกสามสะท้อน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Magic Damage ที่ได้รับ ถ้าทำห้าดาวเนี่ยจะสะท้อน Magic Damage ห้าเปอร์เซ็นต์ใส่ได้ สอง สล็อตเลย ก็ใบนี้เป็นใบ พี วี พี เนาะอืมถ้าอยากจะทำเป็นสายสะท้อนเวท wizard หรือเสกแรงๆนะ โดนสะท้อนไปก็จุกอยู่ครับ ถ้าทำห้าดาว สอง ใบก็สะท้อน สี่ สิบเปอร์เซ็นต์ผมจะให้เป็น tier B แล้วกันสำหรับ PVP นะค่อนข้างเฉพาะนะครับการ์ดแอมมูได้ EXP เผ่ากึ่งมนุษย์นะ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ทำ damage เพิ่มขึ้นต่อเผ่ากึ่งมนุษย์ ห้าเปอร์เซ็นต์เช่นกันเนาะ tier A เลย PVP Guild War ตีคนนะครับกึ่งมนุษย์การ์ดอารามวิทย์วงหนึ่งเมื่อได้รับ P damage มีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ skill ทรายนะครับก็เป็น skill ขุด ถ้าอัพเจ็ดดาวได้วิทย์บวกสิบสาม แล้วก็โอกาสที่จะใช้ skill ขุดเนี่ย สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนาะใบนี้ก็ดีครับใน PVP สำหรับอาชีพที่ต้องการที่จะขุดแบบอัตโนมัติเนาะก็เอาเป็น tier B แล้วกันใช้ใน PVP Guild War ถัดไปครับเป็นการ์ด Dark Lord ครับเมื่อได้รับ Physical Damage มีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไล่ Meteor Level ห้านะครับก็ได้ P Def ยี่สิบ M Def สิบสอง ด้วยเนาะที่ ห้า ดาวเนี่ยจะไล่ Meteor Storm Level สิบ ได้เลยนะครับ P Def บวกร้อย M Def บวกหกสิบสอง ก็เหมือนเป็นของแถมเนาะสายเวทก็ใช้ได้ดีครับ ผมขอเป็น tier A แล้วกัน Meteor มันแรงนะ ให้เครดิตการ์ดบอสด้วยครับ การ์ดอมราครับ เพิ่ม All Stat บวกหนึ่งครับ เมื่อได้รับ damage เนี่ยมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้รับ skill ไคลี่นะครับเอ่อ damage อะไรก็ได้นะ ไม่ว่าจะเป็น Physical Damage หรือว่า Magic Damage นะครับ ถ้าอัพ ห้า ดาวเนี่ย All Stat บวกสิบ เพิ่มโอกาสเกิดไคลี่ ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ skill ไคลี่ในเกมนี้เนี่ยมันก็ดีมาก ๆ เลยนะครับ เพราะว่าจะลด damage โดยรวมเลยนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในระยะเวลา สิบสอง วิเนาะผมให้เป็น tier S ละกัน เพราะว่าเวลาตีบอสอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ตัวเราถึกขึ้นนะครับ ชนบอสได้นานขึ้นถ้าติด skill ไคลี่เนาะการ์ดมูนไลท์ครับ max speed บวก สองร้อย แล้วก็ cri บวกห้าเนาะที่ ห้า ดาว max speed บวกพันเลยเหรอ โอ้โห cri บวก ยี่สิบห้า นะครับ tier S แล้วกันเป็นใบที่แบบใส่แล้วติดรองเท้าไปยาวๆนะครับ ไม่ค่อยได้ถอดออกเท่าไหร่เนาะการ์ดฟรีเซอร์ครับ max เอช พี บวก สามร้อย ถ้าตีบวก สิบ skill bash damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ที่ ห้า ดาว max เอช พี บวก พันห้าร้อย ถ้าตีบวก สิบห้า skill bash damage จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ชุดเซตก็ไม่มีนะครับสำหรับเซตเต่า นักดาบเขาจะใช้ skill bash ในการหากินไหมวะ C ละกันนักดาบอาจจะได้ใช้ครับอ่ะต่อมาครับการ์ดเอ็ดก้าครับไม่จำกัด Endure แล้วก็ Max เอช พี ลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Endure เนี่ยก็คือต้านทาน Repel แล้วก็ Immobilize นะ พวก skill ที่ทำให้หยุดอยู่กับที่นะ Ankle Snare ล็อกขาอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าอัพ ห้า ดาว Max เอช พี ที่ลบ สิบห้า จะกลายเป็นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์เนาะดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ใช้ในแค่ PVP Guild War อยากจะเดินเข้าห้องหินไวๆ ก็ควรมีติดไว้นะครับ ให้เป็น tier B แล้วกันนะครับ ที่อยากจะเน้นก็คือการ์ดซอมบี้แล้วก็การ์ด Merman นะ อยากให้ทุกคนทำกันนะครับ tier D ทั้งคู่เองนะทำไม่ยากจะช่วยให้เราสามารถทนบอส เอ็ม วี พี ได้ไม่ว่าจะเป็น เอ็ม วี พี Paradise หรือว่า Don Battle นะปั๊มเลือดในการทน damage คนอื่นนะ เวลาเราตีบอสนะครับ โอเค โดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบอย่างไรก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะ จะได้ไม่พลาด content เกี่ยวกับเกม The Ragnarok แล้วก็เรื่องของซีรีส์การจัด tier การ์ดนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
うつむいたこの腕こと叩いたのは君なのかな、違うのかな、目を。